สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอ่อเรื่องการลาของข้าราชการเนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยนะครับ โดยดูจากข้อมูลเอ่อที่สรุปมาจากระเบียบสำนักนายกปี ห้าห้า โดยเฉพาะที่กทมเอามาปรับใช้นะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นข้อมูลที่สรุปสาระสำคัญมาแล้วจากคำอธิบายอย่างเป็นทางการเลยนะคะ จะได้เห็นภาพรวมชัดๆ ว่ามีหลักเกณฑ์อะไรบ้าง
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจง่าย ๆ เลย ว่าสิทธิข้อกำหนดหลักๆ มีอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่อ่านระเบียบ แต่อยากให้เห็นภาพรวมจริง ๆ นะครับ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องพื้นฐานก่อนเลย เวลาทำงานปกติข้าราชการนี่จันทร์ถึงศุกร์แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่ากทมเนี่ยเขามีการปรับเรื่องการเหลื่อมเวลาด้วยนะคะ เพื่อช่วยเรื่องรถติด
อ๋อ เหลื่อมเวลายังไงครับ
ก็คือสำหรับหน่วยงานที่ไม่ต้องบริการประชาชนโดยตรงนะคะ จะมีสองกะ คือเจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งกับแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
ครับผม
สำคัญมากต้องแยกนิดนึงนะคะ อย่างแรกเลย รอบปีที่ใช้คำนวณสิทธิ์เนี่ยเขาจะนับตามปีงบประมาณค่ะ คือตุลาคมถึงกันยาไม่ใช่ปีปฏิทิน
ครับ ปีงบประมาณตคถึงกย
ถูกต้องค่ะ อย่างที่สองคือ เวลาเราลานานๆติดต่อกัน ถ้ามันมีวันหยุดราชการอยู่ตรงกลางเนี่ย เขาจะนับรวมวันหยุดนั้นไปด้วยนะคะ เพื่อดูว่าเอ่อลายาวแค่ไหน ใครเป็นคนมีอำนาจอนุมัติ
อ๋อ นับรวมวันหยุดเข้าไปด้วยเพื่อดูอำนาจอนุมัติ
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบที่สามคือการนับเฉพาะวันทำงาน อันนี้จะเอาไว้ใช้บันทึกสถิติ หรือดูสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่น การรับเงินเดือนระหว่างลา หรือว่าการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือนับไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้อะไร แล้วขั้นตอนการลาล่ะครับ ต้องทำยังไงบ้างโดยทั่วไป
หันอาจจะแจ้งด้วยวิธีอื่นไปก่อน เช่น โทรศัพท์ แล้วค่อยมายื่นใบลาในวันแรกที่มาทำงานตามปกติ
ครับผม
อ้าวแล้วก็มีอีกเรื่องที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้ คือถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดหรือว่าลาประเภทอื่นอยู่ก็ตาม ถ้าจะเดินทางไปต่างประเทศก็ยังต้องขออนุญาตผู้บังคับบัญชาก่อนอยู่ดีนะคะ
อ๋อ ไปต่างประเทศนี่ต้องขอก่อนเสมอแม้จะเป็นวันหยุดเราเอง
ใช่ค่ะ ส่วนการลาครึ่งวันไม่ว่าเช้าหรือบ่ายก็นับเป็นครึ่งวันของประเภทการลานั้นๆไปค่ะ
แล้วใครเป็นคนอนุมัติครับ เห็นว่ามีหลายระดับชั้นเลย
ใช่ค่ะ อำนาจอนุมัติเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนวันที่ลาต่อเนื่องกันค่ะ อย่างลาป่วยนะคะ ถ้าไม่เกิน สามสิบ วัน อันนี้หัวหน้าฝ่ายอนุมัติได้ ถ้าลาต่อไปอีกไม่เกิน หกสิบ วัน ก็เป็นอำนาจของผอ.กอง หรือผอ.เขตค่ะ ถ้าไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็เป็นผอ.สำนัก ถ้ามากกว่านั้นก็เป็นระดับที่สูงขึ้นไปอีกค่ะ
ครับผมมีลำดับขั้นชัดเจน แล้วถ้ามีกรณีพิเศษล่ะครับ แบบไม่ได้ลาแต่มาทำงานไม่ได้ เช่นน้ำท่วมรถติดหนักมากแบบนี้
อ๋อ มีค่ะ เขาเรียกว่าเป็นพฤติการพิเศษ คือถ้าเหตุการณ์นั้นมันไม่ได้เกิดจากความผิดของตัวข้าราชการเองนะคะ อย่างภัยธรรมชาติ หรือเหตุสุดวิสัยอื่นๆ เนี่ย และผู้มีอำนาจอนุมัติให้หยุดได้ ก็จะไม่นับเป็นวันลาค่ะ ถือว่าไม่เสียสิทธิ์ไป
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องหลักการทั่วไปดีครับ ทีนี้มาลงรายละเอียดประเภทการลาที่เจอบ่อยๆกันบ้างดีกว่าครับ เริ่มที่ลาป่วยเลย อันนี้เอ่อทุกคนน่าจะเคยใช้
ค่ะ ลาป่วยนะคะ ถ้าป่วยแล้วลาไม่ถึง สามสิบ วัน ก็ยื่นใบลาปกติค่ะ แต่ถ้ายื่นไม่ทันจริงๆ ก็ให้ยื่นในวันแรกที่กลับมาทำงานได้ แต่ถ้าป่วยยาวตั้งแต่ สามสิบ วันติดต่อกันขึ้นไป อันนี้ต้องมีใบรับรองแพทย์มายืนยันด้วยนะคะ
ครับ แล้วลาป่วยนี่ลาได้สูงสุดกี่วันครับ มีจำกัดไหม
อ๋อ จริงๆ ตัวระเบียบไม่ได้กำหนดเพดานสูงสุดไว้นะคะ ว่าห้ามลาป่วยเกินกี่วันแต่ว่าสิทธิในการรับเงินเดือนระหว่างที่ลาป่วยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่ในช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันทำงานค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ลาแล้วก็การพิจารณาของผู้มีอำนาจอนุมัติค่ะ
อ๋อครับ ไม่ได้จำกัดวันลาแต่จำกัดวันรับเงินเดือน ต่อไปเป็นเรื่องน่ายินดีบ้างครับ ลาคลอดบุตร อันนี้สิทธิเป็นยังไงครับ
ค่ะ สำหรับข้าราชการหญิงนะคะ ลาคลอดบุตรได้ เก้าสิบ วันค่ะจะลาก่อนคลอด ระหว่างคลอด หรือหลังคลอดก็ได้ รวมๆกันแล้วไม่เกิน เก้าสิบ วัน และที่สำคัญคือได้รับเงินเดือนเต็มตลอด เก้าสิบ วันนี้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ด้วย
ครับ เก้าสิบ วัน รับเงินเดือนเต็ม แต่เหมือนผมเคยได้ยินว่าลาต่อได้อีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก คือนอกเหนือ เก้าสิบ วันที่ได้เงินเดือนแล้วเนี่ย สามารถลาต่อเนื่องเพื่อเลี้ยงดูบุตรได้อีกนะคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันทำงาน แต่ว่าช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ วันหลังนี้จะไม่รับเงินเดือนนะคะ แล้วก็จะถือเป็นลากิจส่วนตัวประเภทหนึ่งค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เป็นออปชั่นให้ลาต่อได้ แต่ไม่รับเงินเดือน แล้วนับเป็นลากิจ แล้วฝั่งคุณพ่อล่ะครับ มีสิทธิ์ลาไปช่วยภรรยาหลังคลอดไหมครับ
มีค่ะ สำหรับข้าราชการชายก็มีสิทธิ์ลาไปช่วยเหลือภรรยาที่คลอดบุตรได้ค่ะ ได้ สิบห้า วันทำการ แต่ต้องเป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ แล้วก็ต้องลาภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันที่ภรรยาคลอดบุตรค่ะ อ๋อ แล้วถ้าลาภายใน สามสิบ วันแรกหลังคลอด จะได้รับเงินเดือนในช่วง สิบห้า วันนั้นด้วยค่ะ
โอ้ดีเลยครับ มีสิทธิ์ให้คุณพ่อด้วย ช่วยแบ่งเบาได้ ทีนี้มาถึงลากิจส่วนตัวแบบทั่วไปที่ไม่ใช่กรณีลาเลี้ยงดูบุตร อันนี้เงื่อนไขเป็นยังไงครับ
ค่ะ ลากิจส่วนตัวนี่โดยหลักแล้วต้องได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาก่อนถึงจะหยุดได้นะคะ ยกเว้นแต่ว่ามีเหตุจำเป็นเร่งด่วนจริงๆ อาจจะหยุดไปก่อนแล้วรีบชี้แจงเหตุผลทีหลัง ส่วนสิทธิในการรับเงินเดือนระหว่างลากิจเนี่ยจะได้ไม่เกิน สี่สิบห้า วันทำงานต่อปีงบประมาณค่ะ
สี่สิบห้า วันต่อปี
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เพิ่งบรรจุทำงานปีแรกนะคะ จะได้สิทธิ์รับเงินเดือนตอนลากิจแค่ สิบห้า วันทำงานค่ะ
อ๋อ ปีแรกได้ สิบห้า วัน ปีต่อไป สี่สิบห้า วัน โอเคครับ ก็คือมีโควต้าได้เงินเดือนอยู่ แต่ถ้าเกินนั้นหรือเป็นกรณีลาเลี้ยงดูบุตร หนึ่งร้อยห้าสิบ วันก็คือไม่ได้รับเงินเดือน ทีนี้การลาที่ทุกคนรอคอยครับ ลาพักผ่อนครับผม
ค่ะ ลาพักผ่อนหรือที่เราเรียกกันว่า ลาพักร้อนนะคะ มีสิทธิปีละ สิบ วันทำการค่ะ แต่ก็มีเงื่อนไขนิดหน่อย คือในปีแรกที่บรรจุเนี่ยต้องทำงานมาครบ หก เดือนก่อน ถึงจะมีสิทธิลาพักผ่อนในปีงบประมาณนั้นได้ค่ะ
ครับ ต้องทำครบ หก เดือนก่อนในปีแรก แล้วถ้าปีไหนใช้ไม่หมดล่ะครับ สะสมไปปีหน้าได้ไหม
สะสมได้ค่ะ ถ้าปีไหนใช้ไม่หมด หรือใช้ไม่ครบ สิบ วัน ก็เอาไปรวมกับของปีถัดไปได้ แต่ว่ารวมกันแล้วต้องไม่เกิน ยี่สิบ วันทำการนะคะ
อ่า สะสมได้ แต่รวมของเก่ากับของใหม่ไม่เกิน ยี่สิบ วัน
ใช่ค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นอีกนิดนึงสำหรับคนที่รับราชการมานานๆแล้วค่ะ ถ้าทำงานครบ สิบ ปีขึ้นไป จะสามารถสะสมวันลาพักผ่อนได้สูงสุดถึง สามสิบ วันทำการเลยค่ะ
โอ้โห ยิ่งอยู่นานยิ่งสะสมได้เยอะขึ้นนะครับ นอกจากที่เราคุยกันมานี่ยังมีลาประเภทอื่นอีกใช่ไหมครับ
มีอีกหลายประเภทเลยค่ะ แต่ขอพูดถึงสั้นๆนะคะ เช่น ลาไปศึกษาฝึกอบรม ดูงานหรือปฏิบัติงานวิจัย อันนี้อาจจะลานานเป็นปีๆได้เลย สูงสุด สี่ ปีหรืออาจจะขอขยายได้อีก แต่ก็มีเงื่อนไขว่าต้องกลับมารับราชการชดใช้ตามสัญญาค่ะ หรืออย่างลาอุปสมบท หรือลาไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะ ประเทศซาอุ อันนี้ก็เป็นสิทธิเฉพาะตามศาสนา แต่ก็มีเงื่อนไขเรื่องระยะเวลาแล้วก็การยื่นล่วงหน้าค่ะ
ครับผม ฟังดูแล้วระบบการลาของข้าราชการนี่ โอ้โห มีรายละเอียดเยอะจริง ๆ นะครับ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนในแต่ละประเภทเลยนะ มันก็สะท้อนความเป็นระบบระเบียบของราชการได้ดีทีเดียว
ใช่ค่ะ ความชัดเจนก็ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ แต่ก็น่าชวนคิดต่อเหมือนกันนะคะว่าเอ่อการมีโครงสร้างมีระเบียบการลาที่ละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ มันส่งผลต่อสมดุลชีวิตการทำงานหรือ work-life balance ของข้าราชการจริงๆยังไงบ้าง หรือมันมีผลต่อประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชนมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราลองเทียบกับความยืดหยุ่นของภาคเอกชน หรือองค์กรรูปแบบอื่นๆ ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ อาจจะเก็บไปคิดต่อยอดกันได้ค่ะ